โอเคครับก็กลับสวัสดีน้องๆท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้กันด้วยนะครับก็คลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด Free Fire นะครับ ผมขอย้ำว่าสามารถใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟเลยนะครับจนกว่าไอเทมโค้ดนี้จะหมดเวลานะครับผม ก่อนที่เราจะไปใส่ไอเทมโค้ดแล้วก็มาอัปเดตกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมของ สโมสรฟุตบอลนะครับก็ส่วนกิจอ่าส่วนกิจเอ้ยส่วนกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการสุ่มชุดฟุตบอลนะครับเออก็ราคาเปิดมาที่สามสิบเก้าเพชรนะครับสำหรับใครที่อยากได้ชุดสวยๆเท่ๆหรือเก๋ๆแบบนี้นะครับก็สามารถอ่ามาสุ่มกล่องกันได้นะครับโอเคครับส่วนกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมของ อ่าอะไรเนี่ยแป๊บนะครับก็จะเป็นกิจกรรมของอะไรเนี่ย โลกนี้ช่างอะไรเนี่ยเออสักอย่างเนี่ยครับช่างมันเถอะก็เราสามารถที่จะเข้ามาสุ่มได้นะครับก็จะมีทั้ง skin ice wall สักเหรียญแล้วก็ skin กล่องศพกระเป๋า skin ปืนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้อะไรก็เข้ามาสุ่มกันในนี้ได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมทำต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมของ Top Up รับแดงปลาดิบนะครับก็ส่วนกิจกรรมนี้ก็จะหมดลงในวันนี้นะครับแปดสิงหานะครับใครที่ยังไม่ได้เติมเพชรก็รีบไปเติมกันได้นะครับเราเติมห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วเราก็จะได้ทั้งสามอย่างนี้นะครับก็จะมีทั้ง เก้าสิบเก้าเพชรก็ได้หน้ากากนะครับส่วนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็น่าจะได้เป็นท่าเต้นนะครับและส่วนห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็น่าจะเป็นกระเป๋าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับโอเคสำหรับกิจกรรมนี้ก็จบลงนะครับส่วนกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมของเซียนตักเซียนนะครับก็จะหมดลงในวันที่สิบสามสิงหานะครับส่วนกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการสุ่มชุดแล้วก็กล่อง skin ปืนนะครับเราสามารถเลือก ของที่เราไม่ต้องการหรือว่าไอเทมที่ไม่ต้องการออกได้สองชิ้นนะครับแล้วก็หมุนครั้งแรกก็จะอยู่ที่เก้าเพชรนะครับส่วนหมุนครั้งที่สองก็ตามนี้นะครับจะอยู่ที่สี่สิบเก้าเพชรสำหรับใครที่อยากได้อะไรตรงไหนก็มาสุ่มกันได้นะครับหรือจะเป็นชุดสีเขียวนี้มันก็โอเคดีนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ก็เข้ามาสุ่มกันได้นะครับ โอเคครับผมส่วนกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นฟาลโคนะครับออบบินอีกครั้งนะครับ ส่วน skin นี้ก็กลับมาขายอีกครั้งแล้วนะครับในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสำหรับใครที่อยากได้ก็ อ่าเข้ามาซื้อเข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะครับราคาแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ สำหรับตัวมันก็ทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับอืมกิจกรรมนี้ก็ แค่นี้นะครับส่วนกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมล่าท้าฝันนะครับผม อ่านะครับ เน็ตช้าเหลือเกินก็ส่วนกิจกรรมล่าท้าฝันนะครับก็จะเป็นการ อ่าเลือกซื้อไอเทมนะครับผมเราอยากได้อะไรในขั้นแรกเราก็ซื้อไปในราคา ที่เขากำหนดมานะครับแล้วก็จะมีชั้นที่สอง นะครับชั้นที่สองก็จะมีตัวละครท่าเต้นนะครับผมส่วนชั้นที่สามลดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับบัตรเตะนี่นะครับก็จะเป็นของส่วนชุดนะครับมันสดสวยมากเลยทีเดียวนะครับผมเราก็สามารถ เราจะซื้ออันเดียวหรือว่าจะซื้อทั้งห้าอันเลยก็ได้นะครับมันก็จะเลือกขั้นไปให้นะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับใครอยากได้อะไรตัวไหนก็เข้ามาจับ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 เอ้ยจับใจใช้สอยกันได้นะครับผม โอเคครับส่วนกิจกรรมนี้ก็ อ่าเดี๋ยวผมอ่ากิจกรรมก็หมดลงแล้วนะครับ โอเคครับก็ส่วน item code พี่ก็ จะขึ้นไว้ให้ในหน้าจอนี้เลยนะครับก็ผมก็นี่นะครับก็จะเป็น item code นี้นะครับส่วนสำหรับใครที่ใส่ item code ยังไม่เป็นก็ให้เรากดมาที่ นี้นะครับแล้วก็มาที่ตรงประกาศนะครับผมแล้วก็แลก item code จากนั้นก็ให้กดเข้าไปเลยนะครับผม ก็มาถึงหน้านี้ก็ให้เรา login นะครับ จะ login ด้วยเฟซหรืออะไรก็ได้นะครับที่เราเชื่อมต่อกับ ไอ ดี นี้ไว้ก็หลังจากนั้นก็เราใส่ item code ที่พี่แจกให้นะครับก็โอเคครับผม น้องๆได้อะไรบ้างก็มาคอมเมนต์ได้นะครับก็ สำหรับกิจกรรมท้ายคลิปนะครับก็ ผมจะแจก ยี่สิบ TrueMoney ให้นะครับก็สำหรับผู้โชคดีนะครับก็กติกาแค่คอมเมนต์ตามที่ผมบอกไว้นะครับใต้คลิปไปอ่านกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันไว้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ ยี่สิบ True Wallet นะครับผมก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้พี่กันด้วยนะครับก็โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม